สวัสดีลูกชั้นป.2 นะคะ มาพบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรายังอยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ ซึ่งครูนุ่นจะพาเด็กๆทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์หน้าที่ 40 นะคะ คือเขียนประโยคสัญลักษณ์และก็แสดงวิธีทำ เด็กๆไปดูที่หน้าที่ 40 นะคะ ข้อ 2 ใหญ่ เขานะคะได้มีคำสั่งนะคะ ก็คือให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำพร้อมตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะเด็กๆไปดูข้อ 1 กันเลยนะคะ มิวถ่ายเอกสารหนังสือ 3 เล่มนะคะ เล่มแรกมี 145 หน้า เล่มที่ 2 มี 258 หน้า และเล่มที่ 3 มี 127 หน้า มิวถ่ายเอกสารทั้งหมดกี่หน้าเด็กๆคิดว่าในโจทย์ข้อนี้เป็นวิธีอะไรเอ่ยเป็นวิธีบวกนะคะ เพราะมีคำว่าทั้งหมดนั่นเองนะคะ ซึ่งเด็กๆนะคะจะต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะเราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ในวงเล็บ 145 บวก120บวก 258 แล้วก็ปิดวงเล็บนะคะ บวกกับ 127 เท่ากับช่องว่างนะคะ ก็จะเป็นประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์ข้อนี้เลยนะคะ ซึ่งเด็กๆก็แสดงวิธีทำนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะลูกมาเขียนนะคะเราก็จะได้บรรทัดที่ 1 นะคะ เราเขียนว่าหนังสือเล่มแรก 145 หน้า บรรทัดที่ 2 ค่ะ เอาสิ่งที่โจทย์มาเขียนเหมือนกันนะคะ ก็คือหนังสือเล่มที่ 2 มี 258 หน้านะคะ เด็กๆคิดว่าเอามาทำอะไรกันเอ่ย ซึ่งเราดูจากประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราก็ต้องเอามาบวกกันนั่นเองนะคะ ซึ่งบรรทัดที่ 3 เด็กๆจะต้องเขียนว่าอะไรคะ เขียนว่าหนังสือเล่มแรกและหนังสือเล่มที่ 2 มี 403 หน้านะคะ ก็คือเอา 145 บวก 258 ก็จะได้ 403 นั่นเองนะคะบรรทัดต่อไปนะคะ เด็กๆคิดว่าเขียนอะไรเอ่ย บรรทัดต่อไปนะคะ เราก็ไปดูโจทย์ว่าเราเหลืออะไรที่เรายังไม่เขียนนะคะ ซึ่งบรรทัดต่อไปเด็กๆนะคะ จะต้องเขียนว่าหนังสือเล่มที่ 3 มี 127 หน้านะคะ เป็นสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะ และก็บรรทัดที่ 5 นะคะ เด็กๆจะต้องเอาสิ่งที่โจทย์ถามมาเขียนนั่นเอง ก็คือมิวถ่ายเอกสารทั้งหมดเท่าไหร่ก็เกิดจาก 403 บวก 127 นะคะ ก็จะเท่ากับ 530 หน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแสดงวิธีทำซึ่งเราก็นำสิ่งที่โจทย์เขากำหนดให้นะคะ มาเขียนนั่นเองถ้าหากว่าเราได้คำตอบแล้วนะคะ ตรงนี้นะลูก เราก็เขียนตอบเลยนะคะ มีถ่ายเอกสารทั้งหมด 530 หน้านะคะ ให้เขียนตัวคำตอบตัวนี้นะคะ เป็นเลขไทยนะคะ แล้วก็จะมีการขีดเส้นใต้นะคะ เด็กๆดูตัวอย่างของการขีดเส้นใต้ที่ครูนุ่นทำให้ดูด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆก็ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนะคะ เด็กๆคิดว่าสมเหตุสมผลไหม สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่า 530 เนี่ยเขาจะมากกว่า 145 มากกว่า 258 และมากกว่า 127 นะคะ ดังนั้น 530 นะคะ จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิธีการทำนะคะ ในข้อที่ 1 ครูนุ่นก็ทำให้เด็กๆได้ดูแล้วนะคะ ครูนุ่นทำให้อาจจะให้ทำแค่หน้า 40 เท่านั้นนะคะ ข้อ 1ทำให้ดูแล้ว เด็กๆก็ทำข้อที่ 2 เองเลยนะคะ ซึ่งเลียนแบบวิธีการทำที่ครูนุ่นพาทำนะคะ ว่าเด็กๆจะต้องอ่านโจทย์ก่อน ถ้าหากว่าอ่านโจทย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้แล้วว่าข้อนี้เป็นวิธีอะไร ให้เด็กๆแสดงประโยคสัญลักษณ์ให้ครูนุ่นดูและแสดงวิธีทำนะคะ ภาระงานของเรานะคะ ให้ทำที่หน้า 40 ซึ่งครูนุ่นได้บอกไปแล้วนะคะ ซึ่งหน้า 40 นะคะ ข้อที่ 2 เด็กๆทำเองนะคะ ซึ่งข้อที่ 2 เขาบอกว่าชมรมพับกระดาษมีนกกระดาษ 278 ชิ้น เรือกระดาษ 139 ชิ้น และดาวกระดาษ 246 ชิ้น ชมรมพับกระดาษมีกระดาษรูปต่างๆ รวมกี่ชิ้น มีคำว่ารวม คำว่ารวมแสดงว่าเป็นวิธีการบวกนั่นเองนะคะ ก็ให้เด็กๆจัดการและก็ลงมือทำเลยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ